ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 16 มกราคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายด้ามสั้นต่อท้ายพับกับทรงยาวนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักนะครับ ทรงยาว เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด CZ นะครับ มีแม็กนะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ พร้อมแกะลายหน้าหลัง ครอบไกอลูครอบแม็ก สีดำนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรง CZ Standard นะครับ ส่วนด้ามสั้นเป็นไม้สักเหมือนกันนะครับ ทำสีดำ แกะลายหน้าหลังครับ ครอบไกอลูครอบแม็กสีดำนะครับ นี่เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ใส่ชุด CZ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ อันนี้ท้ายพับ M4 Viper นะครับ ยืดหดได้หลายระดับนะครับ ปรับใช้กันดูครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ อันนี้ไม่มีกำคอนะครับ ก็จับถนัดมือครับ ไม่มีร่องนิ้วนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ด้ามสั้นทรงยาวนะครับ มีหมดนะครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ CZ 452 455 457 นะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.